What's your name? Your name, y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 our name.
Ovuvue vue ugbem ugbem osas vue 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 gbem osas.
เราเคียงล่างเลย
อืมสี่ตัวว่ะ ได้หลังคาเขียว
มีรอมันนะ
ใช่มีอะไรกันมา
รอกับมัน
เราและนาย
ดาดฟ้าหมดเลย
ส่งฮอนคูไป
เปิดก่อนให้ปูด
ปัดหมวกว่ะ
เฮ้ยมันมานี่แล้วมานี่แล้วตัวหนึ่งใส่เสื้อขาว มานี่แล้วนะตัวหนึ่ง
โอเค
อืม
ตรงไหนอะ โกดังเหรอ
ใช่ใช่โกดังเลยพี่ตัวนั้นนี่ไง มันโผล่ยิงกับผมละ ตรงซ่องนี้เลย
โอ้โหเกือบมาเล่นกูแล้วทีนี้
อ้อมซ้ายเปล่า
4 คูณ 4อันนี้มันเป็นยังไงวะ มาหลังป้อมนะ
สัตว์ไก่
ตัวหนึ่งอยู่
ยิงไก่พี่ผมยิงไก่
อยู่ไหน โอ้ฟากฟาก โหดจังวะโหดจังวะ
ตัวไหนยิงไหม
ดาดฟ้าวะ
ผมดูซ้ายอ่ะเผื่อมันมา
รอเดี๋ยวมันก็ดันมา
มาแล้วมาแล้วอยู่ตรงนี้ตรงนี้
กูดังเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ห้องน้ำ
แตกหนึ่ง
ไอตัวอันนี้ปะตัวมินิใช่ปะบอล
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น็อกพี่ตรงนี้มักส้ม ส้มน็อกข้างด้วย
อุ้ย
ขวามา
จากไหนมาวะเนี่ยข้างหลังนะเนี่ย
นู้นตัวนู้น
อ๋อมาทางขวาแล้วตัวนึง มาทางขวาเออแถวมาเขียวเนี่ยเออ
อยู่ตรงมาเขียวเลย
พี่ฟิวมันตรงที่ตรงนี้สองตัวนะ มาน้ำเงินอะ
โอเค
ชุบ ได้นะพี่ ถ้ามันไม่ดันมา
บอลอยู่ขวาเนอะ
มาแล้วกำแพง
เดี๋ยวพี่
มาเขียวเลย
กราฟน้ำเงินมันมาตัวหนึ่งไง
ใช่ใช่ภาคเหลือง
อืม
น็อกแล้วตัวหลัง
ไม่
ตัวนู้นตัวหลังน็อกแล้ว
ใช่
เดี๋ยวตัวหน้าสองตัวนี้ ซ้ายตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งเห็นแล้ว บอล
โอ้ เชี่ยเชี่ยเชี่ยสองทางเลย
วิ่งซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งซ้าย
ใจเย็นนะ
วิ่งซ้ายวิ่งซ้ายตัวหนึ่งมาเขียว
พี่บอยหมอบลง
น็อกแล้ว
น้ำเงินนะพี่
มันต้องวิ่งไปบอลมันต้องวิ่งไปชุบตรงมันอยู่ขวานู้นบอล
ไม่รู้
มาเขียว
น้ำเงินยังอยู่นะจ้า
มักเขียวอ่ะ
ใช่
มากันอยู่วะ
ไอตัวขวาสุด
มาเงินอยู่มาเงินต้องอยู่เพราะมันมีเหลือตัวเดียว
ขวาสุดน็อกยัง
มาน้ำเงินสโมกได้
น็อกแล้วบอลพี่เดินละ พี่ระเบิดปะ
เสื้อสีเนี่ยเนี่ยเสื้อสี
ระเบิดหมดพี่
ขาวเนี่ยแหละตัวเนี้ยแหละ
เสื้อสีขาวแม่งยิงกูอยู่เลยวะ
หมูเชี่ยไปเสียเปรียบอ่ะ
แถวนี้ปะ
เอาตัวไหนพี่
เอาแต่ไม่มีใครชุบอ่ะ
มันถอยไปตรงห้องน้ำป่ะ หินป่ะ
แถวนี้แถวนี้
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำนะพี่
พี่ขวาผมเจอพี่
เฮ้ยมันวิ่งมาเนี่ยละ วิ่งเข้ากระดังวิ่งเข้ากระดังพี่
อยู่รั้วเหรอบอล
เห็นแล้วเห็นแล้ว รั้วกูดังเลย
ตัวขาวอะ
เฮีย
มันอยู่ตรงรั้วใช่ไหม
เจอ
ใช่
โอเคต่อพี่ยิงได้ถ้ามันวิ่งอ่ะแป๊บนึง หายตัวนึงไม่เจอ
น่าจะอยู่รั้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
น็อกวัน
สวย มีอีกตัวพี่ข้างกันเลย
โอเค เดินนะพี่เดินนะขึ้นมาละ
โอ้ไม่น่าเลย
โอ้เชี่ยเฮ้ย
มันวิ่งย้อนกลับมา
ขีดขี้
มันอยู่ใกล้กันเลยว่ะ
คนไทยว่ะไอเย็ดเป็ด
ไอ้เสื้อขาวไปไหนวะ
ถามกูชุดหนึ่ง
อยู่ในเนี้ยมันวิ่งย้อนกลับมาอีกแล้ว
มันดึงเพื่อนอยู่ เพี้ยวเพี้ยวเพี้ยวมันดึงพวกกันนี่
ตรงไหนอะ
มักเหลืองเอ้ยมักสมมักสม มักส้มข้างกูเลย
คูณสี่สเปรย์ยังไงอะ
นี่นี่แถวนี้แถวนี้
หืมลากสุดเมาส์นะสุดขอบโต๊ะนะแบบนี้
เฮ้ยมีตัวนึงข้าง
เอาตายเฉยนะ
สวยอีกตัวหนึ่งตัวท้ายหาไม่เจอชุบบอลทันชุบบอลได้เลยโจ
สวย
อยู่กับผม
ตัว
สวย
ตัวท้ายอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ย
สวย
นี่ไงอยู่ข้างหลังนี่ไง
โกดังโกดังฝั่งโกดัง
เฮ้ย
อ่ากลับมา
โอ้ทันได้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  save save
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ได้ได้ได้
ได้อยู่
ตรงนี้แหละผมไล่กับมันอยู่เสื้อขาวอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ปืนเปล่าเออ
ตาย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 
โอ้ไม่ไหวครับพวกพี่ผมหรอกนะ
สับไปสับมาเลยนะฮะ
กินตัวโยกดีจังเลยแบบนี้
เดี๋ยว
สุดโต๊ะเลยพี่คูณสี่
เห็นแล้ว
เชี่ย เลยโต๊ะมา
ได้ทีละตัวด้วยนะ
เลยโต๊ะมาเฮียเกือบแล้วกู
ยาวจัด
ก็เละเลย
เกาะนี้เลยมันเอาไกลมากเลยเนี่ย
โอ้ยไม่ทันพี่บอยไม่บอกผมอ่ะ
อะไรอ่ะ
สิบพีอ่ะ
ไม่เป็นไร เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
โอ้วงไกลหรือเปล่าอ๋อไกลนิดๆนะ
โอ้โหขาดไปนิดเดียว ถ้าไม่ฟาเมื่อกี้ได้เลย
ยาหน่อยไว้ย1 2 4งั้นแหละ
ตามหา AUG อะฟิว
AUG คือยังวะ
อาร์คเนี่ย
ไง
อ๋อ
<chuckles>
ไม่ใช่ภาษาทางการ
เรียกแต่อาร์คเว้ยปกติเรียกแต่อาร์ค
นี่มุกปะ
เออ
ไอ้มุกปะเนี่ย
มุกนิดหน่อยเปลือกหอยเล็กน้อย
แต่ก็ใช้ได้อยู่
ภาษาทางการกูไม่ค่อยเข้าใจมัน
อ๋อ
เนี่ย
มีรถเปล่ามีรถเปล่า
นี่ตรงผมเลย
มีรถข้างหลังอะรถอยู่ข้างหลังอะ
โอเค
นี่ไงตรงนี้เลย
ไปกันเถอะ
ขอยาน้ำอีกหนึ่งกระบอกนะ
มี red dot ไหมมี red dot ไหม
แต่เหลียวไหม
โอ้ไม่มีอาร์คเลยโอ้
ถืออะไรอยู่อ่ะเอาไหม
ไม่เหรอ
ผมยังใช้ K2 อยู่เลย
เฮียเมื่อกี้แม่งเอาเคทูกูเป่าหัวกูมาเมื่อกี้นี้
อันนี้ นี่
มี red dot ไหม
นี่ เดี๋ยวผมเล่นนี่ก็ได้
อ้าวถอดให้เลยเหรอหยิดเค
โอ้ยสบาย
เอาว่ะ
เย้ตึงจัดว่ะ ไม่มี red dot เลย
เอ้า
ไป
ไปหาข้างหน้า
30 วิไม่ใช่เกิดมันแล้ว
ไก่จัด
อยู่รอดปะวะเนี่ยเฮีย
กันนานจัดนะ
เรายังไม่ถึงอ่ะ
อืม
พี่บอยอาจจะแตกก่อน
หาที่หลบภัยเลยพี่
นี่เลย
สายด่วนกำลังไป อย่าคว่ำ ฮึบ โอเครู้เรื่อง เดี๋ยวว่าได้ไปต่อ
สุ่มเสี่ยงมากเลยพี่บอยนะ
อืม
เพราะมันออกมาจาก Terminal แน่ ตีกันไม่เสร็จหรอมั้ง Terminal
อาการเมารถเท่าไหร่นิดนึง
กูมีกุญแจนะพี่
เอ้าสวยดิ
พาพี่บอยเปิดไง
เปิดเลยเปิดเลย
หวังแต่แรกๆเมื่อกี้เนี่ย
เอากูลืมขอโทษ
อันนี้ไอ้ที่เปิดอยู่ข้างหลังอ่ะ ตรงนี้มีคนเปิดไปแล้วมั้งเนี่ย สวย เอา
เอ้า
เอ้า
เป็นอย่างนี้อีก
วัด
ไม่พอใจ
<laughs>
ให้ตายเถอะ
ไม่พอใจ ไม่พอใจ ไม่ยอมบอกแต่ทีแรกไม่พอใจครับ กลาง ตึก
อีมืออีมือไปดวน
อีเมอร์ไม่มี
ไม่มี
เขียรู้เรื่องนะ ไอโฟนก่อน
ไม่มีนะ
โฟนไปดิ
ไอโฟนเอาคูณ8นะ
มีเรื่องดอกขึ้นเนี่ย
เอาเก็บบ่ได้ปะเก็บบ่ได้ปะ ไป ไปต่อไปต่อ
มามามา โทษครับ
แน่ใจอย่างนั้นเหรอ
ไปเลย
แน่ใจอย่างนั้นเหรอ
ไอ้บ้านนี้ตีกันอยู่นะเว้ยมัดฟ้ามัดเขียวนะ
มั่นใจอย่างนั้นเหรอ
หาแพ้กูหมดประวัน
สารแผลกูเหลือ2อันนะ
ไม่
อ่ะแบ่งให้
ถือว่ามีน้ำใจ
ไม่ ขับรถ อย่างกระผม
ยานงยาน้ำหมดแล้วนะจะเฟิร์สเอดเลย
อ่าเหลือเยอะเหลือเยอะเอา
ถือว่ามีน้ำใจ
โจโจ้มีไหมน่ะ
มีอยู่พี่
ต้นไม้ เกือบสวยงาม หลบแบบดิจิตอลนะ ต้นไม้
ไอ้มีคนมาบ้านนี้นะระวังระวังระวัง
สะพาน
เนิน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 สวย เหมือนไปเลยหนึ่งดอก เอาไปไปไปช่วยพี่บอยหน่อย
มีคนอยู่บ้านนั้นนะ
ทีมได้ปะเนี่ยบ้านอันเนี้ย
อ่าแล้วจะไปรับยังไงเนี่ย
มีกี่ตัวพี่
ลงลงซ้ายต่ำดีกว่ามั้ง
น่าจะสองตัวนะ ไม่ชัวร์ว่ะ
ทิ่มเลยเหรอเอาไง
สองตัว
เอาไง
ได้หมด ดับเครื่องไปอะ
เอาไง เอาไง
ออกขวาแล้วดับเครื่องเลย แรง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  พอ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 ดับเลย เอ้ยเอ้ยเดินเครื่องเดินเครื่องไป โอ้โหหัวกูแตก เข้าเลยเข้าเลย สวย ถือว่ามาดี
ลงก่อนด้วย
ทำไมทำงั้นเหรอ
ยิงกูอยู่ไหนวะ
มีตัวอยู่ปะ
ไม่มี
ไม่เห็นนะ
ไม่ได้ยิน
มันไปแล้วเหรอทั้งนั้นอะ
เนี่ยรถเอารถพี่บอย
ยิงกูอยู่ไหนวะเมื่อกี้เนี่ย
ข้างบนเขาอ่ะ
เออ
สองเขาเปล่า
มีตัวเมื่อกี้นั้นมันนี่อยู่ขับรถมาสองตัว ผมจะไปแล้วปะ
มันน่าจะหลอกมันน่าจะดักเราแล้ว
มียาน้ำปะมียาน้ำปะ
มี
เร็วมี พี่
พอแล้วจะโดด
ในรถเลยในรถเลย
โอเค
ในรถเลยในรถเลย อ่ะ ให้เต็มที่
เฮ้ย
ไป
รถข้างหน้าเราเนี่ย
ป่วยอยู่อีกหลังอยู่อีกหมู่บ้านอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
เหี้ย
เข้าวง
สวย
ไปไปไป
อ่ะเอาไป
จริงๆสวยจริง
ไปไปไป
พี่โจไปเลย โจไป เดี๋ยวไป ละคันไปได้
ตามไปได้วะเนี่ย เหี้ยเอ้ยต้องพันยาไม่เป็นไร
ผมยิงเองพี่
อ่า
นั่งนานแล้วเพื่อน
<laughs> ขออนุญาตไม่โผล่แล้วกันนะ
ๆทำไมขับเร็วกันจังอะ
ตรงไหนดีวะ
เงียบอ่ะอย่างเงี้ย ตรงข้าม เรื่องฝั่งตรงข้ามได้ปะ
เฮ้ย ได้ได้
โอ้โหฟัก
มีคนปะวะ
บ้านน่าจะมีอ่ะ ผมว่ามีว่ะ
บ้านเนี้ยนะดูหน่อยดิ
ยังไม่เจอเลย
มีคนตามหลังผมมา
วันนี้เข้าบ้านเลยพี่เข้าบ้านเลย
คนตามหลังผมมาหรือเปล่า
สวย
ช่วยผมด้วยช่วยสโมกผมหน่อย
กำลัง
เพราะว่า
มาปะ
น้ำมันหมด
ฮะ
เจออะไรเยอะอะไรเยอะอะไรเยอะ
น้ำมันหมด เนี่ยมันหมด <laughs> น้ำมันหมด
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ผมมาถึงโดยสวัสดิภาพแล้ว
ซัดหินกันเลย
เดี๋ยวผมดูมานี่พี่ เรดดอท
ไหนอะสวย
จิ๊บแดงให้หน่อยดิ
อยู่บนเขาอ่ะ มีวันกิฟแดงมัน
ได้ปะ
เนี่ยบ้างเรื่องเนี่ย
แอบอยู่บ้านนี้ปะวะ
เดี๋ยวก็มีรถมา ข้ามอ่ะ
อืม
หลังเราจะมีปะ
มาแล้วมาแล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะ นู่นขับรถอยู่ไกลๆนู่น เดี๋ยวจะข้ามสะพานหรือเปล่านะ
หลังมีก็นะ
ระวังหลังนะ มาแล้วมาแล้ว
มา ออกซ้ายไปว่ะ
ออกซ้ายไปว่ะ เหมือนจะจอดหลังเนินหรือเปล่า
ประมาณนี้
มีคนเพิ่งโดดจ้าจ้า
หลังเรายิงนะ
มันหนีเข้าวงนะ
ขับไปวะ
หลังยิงผมละ แถวนี้ หลังมาน้ำเงินเด้อ
หาอยู่หาไม่เจอ
ใช่เก็บเสียงโดยดัก
วงรถไฟว่ะ เออ วงรถไฟแล้วจังหวะนี้
ริมน้ำไหมพี่ริมน้ำไหม
ไปดิ
ไปงี้ไหมเนี่ย
ไป
ได้ได้ได้ไม่มีตัวอยู่
ขออันนี้เก็บไอ้ดอกก่อน
มีอะไรเนี่ย ชุดหมอย
ไป พร้อม
ไป
อ๋อเรามีรถไม่ใช่เหรอพี่ รถไปไหนแล้ว
มีรถพี่บอย
มาด้วย
เอาน้ำมันหมด
เฮ้ยชิบหายแล้วข้างหน้ามี ฟากฟากฟากโอ้ฟาก ขออนุญาตปั๊มยางตึงก่อน แถวนี้เลย ม้าเหลือง
มุมสะพานมุมสะพาน
ต้องไปนะเราต้องไปนะ
ไปขึ้นรถก็ได้นะถ้างั้นน่ะ
อยู่หลังหินหลังหิน
จะไปค้ำให้เขาได้ป่ะฟิว ค้ำฝั่งนู้นน่ะ
เราจะใส่แม่งเลยพี่เอาแม่งเลย
ได้
เกมมวยเลยพี่นี่ไง เหยียบซ้ำจังหวะนี้
โอ้ ระเบิดใครวะ
นั่นมัน หมดยังอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
น่าจะหมดน่าจะหมดน่าจะหมดเอารถขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ โจโจ้
ขอสโมกก่อน
กระดู
เตรียมสโมกเลยเตรียมสโมกเลย
ไป
จอดตรงมาร์กเหลืองนี่ไม่มีทางเลือกนะ
มีคนอยู่ขวานะเมื่อกี้นี้
อยู่ข้างใต้อยู่ข้างใต้อยู่ข้างใต้เลย มันเคาะฝั่งนู้นอยู่อะ
โอ้หายเลยสวนกู ข้างหน้าเลยพี่ ครบเบอร์ที่บอล
ตายตายตาย
สวย
โอเค ตรงนู้นตรงนู้น mark เลยโอเค
ยับเข้าไปอีกพี่ยับเข้าไปอีก
อยู่ไหน
ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย มันเพิ่งลงมา ไม่มีปืนถูยุ่มที ตรง mark ผม mark น้ำเงินเด้อ
ใต้ล่างมันไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีผมยืนอยู่สักพัก
ดู
ไม่มีงั้นผมลงล่าง
มีตรงนี้ผม mark อะเนินลงไป แล้วก็ซ้ายที่ตอนแรกยิงกับผมที่ยิงกับเราเนี่ย
เฮ้ยน้องอย่าแม่น
เติมให้เติมให้
จะมองข้างไหนมีเอดีปล่อยเลย
ยิงอยู่ตรงไหนวะ
หาไม่เจอว่ะ
อ้าวทำไมจุบไม่ได้อะ
มีไอดีมีไอดีเจ้า
อ๋อ
อ๋อ ยึดเนินล่างเลยแล้วกันเลยเฮีย
เดินไป อยู่แถวนี้หมด สี่ สาม
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย แถวข้างหน้านี่หมดวะ
ใช่ สามตัวแล้วสี่อะ
มีเศษมาหนึ่งไม่รู้ตายไปยัง
หลังเห็นนี่ปะ
ใช่ เจ็บจัดเหี้ยกูเจ็บจัดไว้
อืม
เหลือหินมักเหลือง
เฮ้ยอยู่ตรงไกลๆอีกตัวหนึ่งพี่ แม่นจังไว้ตัวเนี้ย ถัดไปหน่อยอะพี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย น่าจะไปหินแล้วมั้ง ตาย
โอ้หมด
สวย
ไม่ได้ทำเลยโอ้ตายแล้ว
ตัวเคาะแต่ตัวไกล
เป็นเป้าให้เฉยๆ
แต่ตัวไกลวง
<laughs> เป็นเป้าให้เฉย